พูดญี่ปุ่นเก่งพูดญี่ปุ่นคล่องต้องฝึกพูดญี่ปุ่นทุกวันเซย์เก่งจากเพจภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ by เซย์เก่งนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ต่อก็คือคำว่า免除นะครับ ก็คือคำว่าการยกเว้นนะครับ ที่มาคือว่าขณะที่เราคุยกันใน Clubhouse นะครับ กับคนเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งพูดภาษาญี่ปุ่นกันนะครับ เขาชื่อซ่งซ่ง <laughs> ชื่อซงนะครับ แล้วก็มีลุงคนหนึ่งครับ เป็นคนญี่ปุ่นนะก็มาคุยด้วยนะบอก ยินดีด้วยนะที่ นักเตะนะครับของเกาหลีใต้นะครับ ที่เล่นที่ให้กับพรีเมียร์ลีกใช่ไหมครับ ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำนะครับ นะครับ ยินดีด้วยนะครับ คนเกาหลีใต้ชื่อซงครับ ก็บอกว่า เป็นญาติกัน <laughs> ซงเนี่ยเป็นญาติกับผมชื่อนามสกุลเราเหมือนกันเลยนะครับ ผมเนี่ยรู้จักเขานะครับ ดีครับ แต่เขาไม่รู้จักผมหรอกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มุกตลกกันนะครับ เพราะว่าที่เกาหลีใต้ใช่ไหมครับ มีคนที่นามสกุลเหมือนกันเนี่ยเยอะมากใช่ไหมครับ ถ้าลองไปค้นหาดูกันเช่น นามสกุลคิมนะครับ มี10ล้านคนใช่ไหมครับ นามสกุลพักเนี่ยครับใช่ไหม นามสกุลชเวนะมีโอหลาย10ล้านคนหลายล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรามาคุยกันนะครับ ก็เห็นว่านะครับ คนที่ได้ไปเล่นกีฬาให้กับประเทศชาตินะครับ หรือว่าเป็นทหารนะครับ ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีแล้วก็หรือค่าเล่าเรียนใช่ไหมครับ จึงมีคำว่า免除โผล่ออกมานะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เรามาฝึกพูดกันในวันนี้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ครับและมีประชาสัมพันธ์นะครับ คอร์สเรียนที่เปิดสอนอยู่นะครับ เป็นคอร์สเรียนพูดญี่ปุ่นสำหรับคนทำงานนะครับ เรียนตัวต่อตัวนะครับ 1 ต่อ 1 ออนไลน์ผ่านซูมนะครับ เริ่มจากศูนย์ก็เรียนได้นะครับ ราคาปกตินะครับ 18,500 บาท พิเศษเพียงนะครับ 14,500 บาทนะครับ เรียนสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ 40 นาที เรียนประมาณ 4-5 เดือนนะครับ สนใจนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน QR Code เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ 3 เดือนเปลี่ยนชีวิตแน่นอนครับ 免除นะครับ ย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ นึกภาพไม่ออกนะครับ นักกีฬาเกาหลีใต้นะครับ ก็คือคนนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเคยเห็นหน้าค่าตานะครับซน ฮึงมินนะครับ <laughs> ซองฮึงมินนะครับ ที่เพื่อนคนเกาหลีใต้เราบอกเนี่ยเป็นญาติกันนะครับซงฮึงมินนะครับ กองหน้าของ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ก็คือได้รับรางวัล รองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกในปีนี้ใช่ไหมครับ คู่กับซาร่านะครับ ก็คนนี้นะครับหน้าตาดีด้วยนะครับ โอ้ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำนะครับ ครับ เป็นเพื่อนกับเพื่อนผมนะครับ ชื่อซนเหมือนกันนะครับ <laughs> นามสกุลซนเหมือนกันนะครับ ครับก็ตลกดีนะครับ ครับก็กลับมาเรื่องของเรานะครับก็คือว่าคนที่ เป็นทหารนะครับหรือว่าเป็นนักกีฬาของประเทศเนี่ยก็จะรับการยกเว้นใช่ไหมครับภาษียกเว้นค่าเล่าเรียนนะครับจึงมีคำว่า免除นะ免除免除แปลว่าการยกเว้นเนี่ย免除คือยกเว้นค่าเล่าเรียนยกเว้นภาษีเป็นต้นนะครับมาดูตัวอย่างวิธีการใช้นะครับ免除นะครับก็คือเช่นですがนะครับこれに授業料免除については記載がありませんนี่ให้ですがนะครับนี่คือตัดตอนมาจากประโยคนะครับที่เป็นเรื่องเต็มๆมานะですがนะครับแต่ว่านะครับこれに授業料免除についてคือเกี่ยวกับการยกเว้นค่าเล่าเรียนใช่ไหม นะครับก็คือ授業料ก็คือค่าเล่าเรียนครับค่าการศึกษาครับ免除についてครับเกี่ยวกับใช่ไหมเกี่ยวกับการยกเว้นค่าเล่าเรียนนะครับคิไซกะอาริมาเซไม่มีการบันทึกไว้ครับใช่ไหมครับคิไซคือการบันทึกการกรอกข้อมูลนะไม่มีการบันทึกเอาไว้นั่นเองใช่ไหมครับแล้วก็จำไว้เลยนะครับ授業料免除についてคือการเกี่ยวกับการยกเว้นค่าเล่าเรียนนะครับ授業料免除授業免除นี่ให้ จะนิบังข้อ2นะครับเช่น ให้彼は足が不自由なためให้兵役を免除されたนี่彼เขาใช่ไหมครับ เขาเป็นไงครับ足が不自由ก็คือ ขาพิการครับใช่ไหมครับ足が不自由นี่ฟูจิยูก็คือจิยูคืออิสระครับฟูจิยูคือไม่อิสระนะครับ足が不自由คือ ขาไม่อิสระคือไม่สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระครับก็คือแปลให้เข้าท่าครับให้เป็นคำศัพท์ก็คือเป็นคนที่ขาพิการนะเนื่องจากถ้าเมว่าเนื่องจากครับเนื่องจากเขาเป็นคนขาพิการครับจึง ถูกยกเว้นนะครับ การรับราชการทหารครับเฮเอคิก็คือการเข้ารับราชการทหาร เฮเอคิโอเมนโจสเรรุนะครับก็คือได้รับการยกเว้นการเข้ารับราชการทหารใช่ไหมครับประเทศไทยเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับตอนเมื่อเราอายุ 20 ปีเมื่อเราไปเกณฑ์ทหารนะคนที่พิการนะร่างกายไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับเราก็จะรับการยกเว้นนะเขาเรียกว่า นะเมนโจนะ免除するนะครับหรือว่าเฮเอคิโอ免除されるนะครับ ได้รับการยกเว้นการรับราชการทหารนั่นเองนะครับในเฮเอคิครับมีศัพท์เพิ่มมานะครับเฮเอคิก็คือการรับราชการทหารนะครับ หรือนะครับก็คือเป็นเรื่องของยุคปัจจุบันทันด่วนนี้นะครับก็คือชิงกะตะโคโรนาวิรุสโนะคังเซ็น คักุไดนิไทสุรุ เคไซทัสกุโตชิเตะนะครับก็คือเป็นเรื่องนี้ ชิงกะตะโคโรนาวิรุสเนี่ย ชิงกะตะโคโรนาวิรุสก็คือโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมครับ เนี่ยคังเส้น คักุไดก็คือคังเซ็นก็คือการติดเชื้อคักุไดการแพร่ขยายครับ ครับการแพร่ขยายการติดเชื้อนี่ไทยซุรุต่อใช่ไหมครับเคไซไทซคุคือมาตรการการป้องกันนะครับก็จะแปลตรงนี้ว่านะครับมาตรการการป้องกันนะครับ ต่อการแพร่ขยายของ เชื้อนะครับโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับได้มีการอะไรครับฮังโตชิโนะซุโดเรียวคิงโอ เซ็งก็คือ 免除するนะครับฮังโตชิบุงก็คือในส่วนของครึ่งปีนะซุโดเรียวคิงก็คือค่าน้ำประปาใช่ไหมครับเซ็งก็คือเต็มจำนวนนะ免除するก็คือการ ยกเว้นครับก็คือมีการยกเว้นนะครับค่าน้ำประปาครับเต็มจำนวนเลยนะครับของครึ่งปีนะโอ้โหนะครับเพื่อเป็นมาตรการครับช่วยเหลือเรื่อง การขยายการแพร่ครับของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมครับช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจครับของประเทศนั้นนะครับเหมือนประเทศไทยใช่ไหมครับเราก็มีการอะไรครับคนละครึ่งใช่ไหมครับ <laughs> มาตรการการช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจนะครับของประชาชนใช่ไหมครับเคไซไทซคุใช่ไหมครับ ในด้านโคโรนาไวรัสคนละครึ่งนะครับหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับนะครับ นี่คือเส้นก็คือ免除するก็คือนะครับการยกเว้นเต็มจำนวนนะครับยกเว้นอะไรครับยกเว้นค่าน้ำประปาครับ水道料金を全額免除するนี่ให้เป็นต้นนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในโคโนไดก็คือเดวะนะครับมหาลัยแห่งนี้นะครับเทโชโตคุเซไตเนี่ยเทโชโตคุเซไตก็คือ ครับครอบครัวที่รายได้ต่ำใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นศัพท์ทางการนิดหนึ่งนะครับเทโชโตคุคือรายได้ต่ำเซไตหมายถึงครอบครัวนะครับรวมกันคือหมายถึงครอบครัวที่มีรายได้ต่ำนะครับกักเซ่ก็คือนักเรียนที่ครอบครัวที่มีรายได้ต่ำนะครับ ก็จะได้รับการยกเว้นค่าจุงเยเรียวนะครับกับนิวกักคุคิงคือค่าสมัครเรียนนะนิวกักคิงนิวกักคิงยะจุงเยเรียวโน免除してるนะครับ ครับก็คือมหาลัยแห่งนี้นะครับครับสำหรับนักเรียนที่ครอบครัวที่มีรายได้ต่ำครับก็จะรับการยกเว้นค่าสมัครเรียนนะครับแล้วก็ค่า เล่าเรียนด้วยนะครับโอ้โหฟรีเลยนะดีจังเลยนะครับ ครับคำนี้น่าใช้นะครับใช่ไหมครับ免除นะ免除นะครับแล้วก็จำเป็นเซตได้เลยนะครับเช่นอะไรครับจุงเยเรียวจุงเยเรียวโน免除นะครับก็คือการได้รับ ยกเว้นค่าเล่าเรียนเป็นต้นนะครับนี่จึงเป็นเรื่องของ免除นะครับที่ผ่านมานะครับก็คือการยกเว้นค่าเล่าเรียนนะครับยกเว้นภาษีนะครับ ฝึกทุกวันนะครับเราก็จะพูดเก่งแน่นอนนะครับ จ้ามัตตานี